สวัสดีค่ะผู้โดยสารลดหน้ากากอนามัยนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ถึงภูเก็ตแล้
ไม่ใช่
ว อะไร
ถึงสนามบินภูเก็ต
ไม่ใช่ถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ต แล้ว
Oh my god.
<laughs> ดู airport look น้องเขาก่อนครับผม <laughs> เสมือนเดินทางมาไหนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ นั่นไงรถของเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอกินาวาค่ะ มาถึงแล้วนะคะที่พักในครั้งนี้ของเราก็คือที่ Doubletree by Hilton อยู่ตรงป่าตองเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไป proceed ในการเช็คอินนะคะ แล้วก็พาไปดูที่ห้องพักกันด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ที่นี่คือเขาสามารถใช้ มือถือเราเป็นคีย์การ์ดได้นะคะ ก็คือ ไปโหลดแอปนี้มา แล้วก็ทาง front เขาก็จะเซตระบบให้ เรียบร้อยก็คือสามารถใช้แตะเข้าห้องได้เลย สุดปัง มี welcome cookie ด้วยขอบคุณค่ะ ข้างในเป็นอะไรนะคะ
เป็น choc chip
อู้อุ่นร้อนมาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทำการ set up ไปแล้วนะคะ เราก็จะ โอ้ ขอบคุณค่ะ และนี่คือห้องพักของเราครับผม นี่นะครับ ห้อง Pool Access ห้องน้ำเลยนะคะ ชอบตรงที่ว่าพื้นมันเป็นแบบพื้นไม้อะ สบู่ก้อนของ Crabtree and Evelyn นอกจากนี้เขายังมี body lotion ให้เราด้วย และ ทางด้านนี้นะคะ มี เอ่ออาบน้ำ
แล้วก็เดินทะลุออกไปเลย
แล้วก็สมมติว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็สามารถกระโดดขึ้นเตียงเลย หรือว่าจะวิ่ง
แบบตัวเปียกๆเหรอ
วิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็กระโดดลงสระน้ำได้เลย ก็พามาดูห้อง Cookie Suite นะคะ ซึ่งที่ Doubletree Hilton ที่ป่าตองเนี่ยก็จะมีห้องนี้ห้องเดียว คือความน่ารักของมันก็คือจะมีแบบความเป็น element ที่เป็นคุกกี้อยู่รอบๆ ตั้งแต่แบบเนี่ยรูปภาพแบบตัวหมอนหรือแบบตัว slipper อะไรเงี้ยถ้านี่คือ Cookie Waiting Room นะคะห้องสำหรับรับรองแขกที่มารอเช็คอิน แล้วก็ตามธีมของเขาก็คือแต่งเป็นแบบว่าคุกกี้ซึ่งเป็น signature ของ Doubletree by Hilton นะคะ มากันที่กิจกรรมไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของที่ DoubleTree ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เราก็คือ การกินหมูกระทะ หมูกระทะริมทะเลเลยนะ นี่ เซตของเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เสริมรายละเอียดนิดนึงก็คือ เวลาที่เราจองมาค่ะ ถ้าสมมติว่าวันศุกร์กับวันเสาร์เขาก็จะสามารถมาจัดริมทะเลอย่างนี้ได้ แต่ถ้าจองมาวันอื่นก็อาจจะต้องกินในร้านข้างในนะคะ เพราะว่าเขาเออสามารถมาเซตตรงนี้ได้แค่สองวันเท่านั้น นอกจากนี้ก็มีบาร์อยู่ข้างๆ แล้วก็เราสามารถสั่งเครื่องดื่มต่างๆ มาแบบว่านั่งดูทะเลแล้วก็กินหมูกระทะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแบบชีวิตดีมากเลยนะคะ ภารกิจในช่วงนี้ของเรานะคะ คือการตามหาจุดชมวิวช่วงพระอาทิตย์ตกค่ะ ซึ่งเรามาอยู่กันที่ Windmill Viewpoint ระวังมือ เฮ้ย มันใช่เหรอวะโม
มันมันได้แล้วไง
เวลามาภูเก็ตก็ต้องแวะมากินที่นี่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาแบบรสชาติดั้งเดิม ปีนี้กำลังจะเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบแปด ของร้านระยะนะคะ ก็คือ ดั้งเดิมแท้จริง อืมไข่เจียวกากหมูก็คือกากหมูสุดๆ โอ้มาแล้วโต
อิ่มมากไม่อยากจะให้ดูพุงตอนนี้
นี่ตอนนี้ก็คือขมแมวพุงอยู่
ใช่ทำไมรู้
เราอยู่กันที่ร้านชื่อว่าตาติเตียบนะคะ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีโซนที่เป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็เป็นบาร์ที่แบบว่าขายพวกค็อกเทลต่างๆ ทริปวันนี้นะคะ เราจะไปที่เกาะไข่เกาะไข่อะมีแมวอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นโมโม่ก็เลยซื้ออาหารมาหลอกล่อแมว
ใช่แล้ว
เราอยู่กันที่เกาะไข่ในแล้วนะคะ ซึ่งจากภูเก็ตมาเนี่ยก็แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง เราก็จะมาถึงเกาะนี้ ซึ่งความพิเศษของเขาอ่ะ นอกจากน้ำทะเลที่ใสมากๆ แล้วก็ทรายที่ตอนนี้คือนุ่มมากๆแล้วอะค่ะ ที่เนี่ยมีแมวด้วย งงไหมเกาะไข่ไม่ได้มีไก่แต่มีแมว <laughs> แคมเปญของเรานะคะคือการไปถ่ายรูปกับทะเลแหวกตรงนู้นที่นี่เนี่ยห่างจากภูเก็ตแค่ สามสิบ นาทีโดยสปีดโบ๊ทเองก็ครั้งนี้ย้ำกันอีกทีว่าเรามากับบริการทัวร์ของ Sea Angel นะคะเราก็เป็นโปรแกรมที่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบตื่นเช้า เพราะว่าเขาเริ่มบ่ายสองครึ่งแล้วก็กลับสู่ฝั่งก็คือหลังจากที่ดู sunset ตกในทะเลแล้วเราค่อยกลับฝั่งกันก็ เป็นเวลาที่กำลังดีมากเลยนะคะ นี่เกาะไข่นอกพร้อมกับเอ่อ ผิวที่ดำลงไปอีกประมาณสองเฉด เพราะว่าตากแดดหนักมาก ห้องน้ำบนเกาะนะคะคือมีความบูติกมากๆเลย ทางมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า ไกด์เราไหวเราก็น่าจะต้องไหว ไกด์เราโพสแล้วเราก็ต้องโพส มากับ Sea Angel นะคะ เขาก็จะมีจัดเซตปิกนิกให้เรากิน ริมชายหาด อร่อยไหมคะ หิวนั่นแหละ <laughs> ชีสก็คือดีมากแล้วก็หมดแล้วด้วย อันนี้ smoke cheese ก็ถ้าอยากดื่มแชมเปญก็สามารถออเดอร์เพิ่มได้นะคะ งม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  อยู่กันที่ร้านเสื่อผืนหมอนใบนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บน หน้าผาเลยอยู่ในย่านกะตะของภูเก็ตนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้ แล้วก็บรรยากาศคือชิลมากๆเลยอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราเข้ามาอยู่ในป่า พร้อมที่จะแบบนั่งจิบกาแฟรับพลังธรรมชาติแบบเต็มๆนะคะ ก็คือรอบๆเนี่ยเขาก็จะมีทั้งบริเวณบาร์ที่เอาไว้แบบ service ต่างๆ แล้วก็จะมีด้านล่างด้วยนะคะที่เป็นหน้าผา เราก็สามารถแบบเดินลงมานั่งจิบกาแฟปูเสื่อตรงนี้ได้นะคะ ก็คือตามชื่อร้านเลยเสื่อผืนหมอนใบ เดี๋ยวมิ้นกำลังเดินลงไปข้างล่าง ตรงที่เป็นบริเวณหน้าผานะคะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันสวยขนาดไหนของตรงนี้ I sing for a long time 'cause I like me better when I like me better when I'm with เออ ไม่จับพวงมาลัย <laughs> กำลัง
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
เออ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ร้านนี้มีไอศครีมนะคะ ที่เป็น signature ของเขาถูกปะใช่ แล้วเขาก็มีครัวซอง มี Danish มีชูครีม ซึ่งน่ากินมาก แล้ววันนี้ก็ได้สั่งชูครีมมาวานิลา
ปิดท้ายทริปนะคะ ด้วยธรรมเนียมของเราคือการมาดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ต้องมาดูไกลถึงเขาหลักด้วยเนาะก็ขับรถมาจากภูเก็ตประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงกว่าๆเลย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โคคุโรบีชคลับนะคะ แล้วก็กำลังจะชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนที่จะบินกลับคืนนี้ยังไงติดตามคอนเทนต์ต่อไปแล้วกันว่ามินจะพาไปเที่ยวไหนอีก ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราในทริปนี้ด้วยค่ะ คุณโมโม <laughs> ต้องการนางแบบมืออาชีพนะคะ ก็สามารถจ้างนางได้นะคะ
หรือใครต้องการถุงผ้านะคะ ตอนนี้พี่มินก็ทำค่ะ ชื่อแบรนด์ว่า
The Unusual Peach ขายของให้กูทำไมก่อน <laughs> โอเคค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บาย
บา
ปิดให้หน่อย ปิดปิด
ย
ปิด ปิด ไม่ไม่เอามือปิดมา
บายอ๋อให้ปิดเหรอ
เอามือปิด
บาย
Travelerspulse.